Good morning, student. How are you today? Okay, my name is Latana Pornchitjamnong. My nickname is Om, but you can call me Kru Om. Welcome to English Card with ครูออมนะคะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ และสวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะของครูออมนะคะ กับครูออมนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนักเรียนโอ้เรามีการเรียนรู้คำศัพท์นะคะ sentence นะคะ vocabulary นะคะหลายอย่างเลยนะคะจำได้บ้างไหมเอ่ยอ๋อนักเรียนนะคะ ถ้าเวลาว่างนะคะ นักเรียนก็สามารถฝึกทบทวนภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ Okay, today we are going to learn about that looks heavy and do you want some help นะคะก็นะคะวันนี้เราจะเรียนประโยคนะคะสองประโยคด้วยกันนะคะ เป็นการบอกและการถามถึงนะคะว่าให้มีอะไรช่วยฉันไหมให้ฉันช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้ฉันช่วยไหมนะคะ Are you ready? Okay, let's go นะคะ First direction, open your book, Super Kids Student Book on page 18ค่ะเปิดหนังสือไปหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่ 18 นะคะต่อมานะคะ You have to prepare before studying นะคะให้นักเรียนเนี่ยเตรียมนะคะ เตรียมอะไรมาบ้างหนึ่ง notebook นะคะ เตรียมสมุดนะคะ วันนี้เราจะเป็นการจดคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่หนูไม่ทราบนะคะ ไม่รู้หนูก็สามารถจดลงไปนะคะ แล้วก็เอา a blue pen, a red pen and a ruler นะคะทั้งหมดทั้งนี้นะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ วันนี้เราจะมีจดคำศัพท์นะคะ ไม่มีการทำแบบฝึกหัดนะคะ เราจะเป็นการจดคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้นะคะ โอเค Are you ready? Let's go นะ Direction, listen, listen, point, point, write, write, repeat, repeat and say, say นะคะนักเรียนหลายคนนะคะคงจำได้แล้วนะคะ listen ฟัง point ชี้ write เขียน repeat พูดตาม say การพูดนะคะก่อนอื่นเลยเราจะมาฟังตรงนี้นะคะ ฟังบทสนทนา dialogue นะคะ ว่าเขาพูดอย่างไรนะคะ โอเค
Page 18. D. Dialogue 1. Listen and point.
Hi, I'm Jane. That looks heavy.
It is.
Do you want some help?
Sure, thanks.
Now, listen and repeat.
Hi, I'm Jane. That looks heavy.
It is.
Do you want some help?
Sure, thanks.
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะประโยคที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรและมันสามารถพูดได้ประโยคอื่นได้อีกเปล่านะคะเรามาดูแรกเลยนะ Hi, I'm Jane. That looks heavy. Hi, I'm Jane. That looks heavy. ประโยคนี้เขาถามว่าประโยคนี้เขาบอกว่า สวัสดี ฉันชื่อเจนนะมันดูหนักนะคะ That look heavy มันดูหนักนะคะ จากที่ดูในหนังสือนะคะ เห็นผู้หญิงเขาถามเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ ผู้ชายเขาเลยตอบว่า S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  นะคะ มันคือแบบกระอักอะค่ะ เหมือนสะอึงอึ้งอยู่อะค่ะว่าโอ้มันหนักอะหรือเราสามารถบอกได้เลยว่า is it heavy? Is it heavy นะคะ บอกไปเลยว่ามันหนักนะคะ มันหนัก อ๋อ ตรง heavy นะคะ heavy นะคะ เราสามารถใส่เป็นอย่างอื่นได้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ ว่าเราจะสามารถใส่เป็นอย่างอื่นได้คำอะไรบ้างนะคะอ่ะเรามาดูต่อกันนะคะ ตรงประโยคที่ว่า that looks heavy that looks heavy นะคะ เราสามารถใส่ประธานนะคะ หรือใส่คำถามได้หลายแบบเลยนะคะ เรามาดูอย่างแรกเลย You looks heavy. You looks heavy. What does it mean? You looks heavy. แปลว่าคุณดูหนักนะคะ ประธานคือ you นะคะ ส่วนต่อมา she looks heavy. She looks heavy นะคะ What does it mean? หล่อนดูหนักนะคะ หล่อนดูหนักต่อมา next he looks heavy. He looks heavy. เขาดูหนักนั่นเอง ประธานคือ he นะคะอันต่อมานะคะ หรือเราจะบอกไปเลยว่า Jane looks heavy. Jane looks heavy นะคะ หรือบอกชื่อเพื่อนไปเลยว่า Jane looks heavy พิม look heavy James look heavy นะคะเราสามารถใส่ชื่อเพื่อนไปได้เลยนะคะ หรืออีกอันหนึ่ง It looks heavy. It looks heavy นะคะ มันดูหนักนะคะ นักเรียนชี้ไปเลยว่ามันดูหนักนะคะ ต่อมานะคะ look at the picture สังเกตเห็นไหมเอ่ยว่ารูปภาพนี้จะหมายถึงว่าอะไร ผู้ชายคนนี้นะคะเขาแบกของหนักนะคะ หน้าตาเขาแบบ very tired นะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะเรามาดูนะคะ เป็น vocabulary นะคะ vocabulary นะคะ heavy heavy what does this mean? Yes แปลว่าหนักนะคะ แปลว่าหนักนะคะ heavy แปลว่าหนักนะคะ นอกจาก heavy แล้วนะคะ ก็ยังมีคำอื่นนะคะ ที่สามารถแปลว่าหนักได้เช่นเดียวกันนะคะดูคำแรกเลย คำแรกนะคะ big big นะคะคำที่สอง chubby chubby นะคะคำที่สาม fat fat นะคะคำที่สี่ plump plump คำที่ห้า stout stout นะคะห้าคำนี้นะคะก็สามารถแปลว่าหนักได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากคำ heavy นะคะ นักเรียนก็สามารถใส่ได้เลยว่า he took big he took chubby he took stout นะคะ นักเรียนก็สามารถใส่ได้เลยนะคะNext อันต่อมานะคะ นักเรียน look at the picture เห็นรูปภาพไหมเอ่ยนะคะ เป็นผู้ชายนะคะท่าทางเขาซื้อถือของสบายเลยนะคะ เรามาดูนะคะคำว่าเบานะคะ เราจะใช้คำว่า lightweight lightweight นะคะ นอกจาก lightweight แล้วก็ยังมีคำว่า soft soft นะคะ and gentle นะคะ and gentle นะคะ lightweight เนี่ยแปลว่าเบาก็ยังมีคำว่า soft gentle นะคะจำให้ดีนะคะ นอกจากคำว่าเบาแล้วก็ยังมีคำว่า small small ที่แปลว่ามีขนาดเล็กนะคะคำว่า small เราก็ยังใช้เป็นคำว่า little little อีกอันหนึ่ง petite petite ไหนอันสุดท้าย tiny tiny Small นะคะ มี 3 คำ little petite tiny จำได้เลยไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย lightweight แปลว่าเบา มีคำว่า soft gentle ส่วน small แปลว่าสิ่งของที่มีขนาดเล็กนะคะ หรือชิ้นเล็กๆนะคะ มีคำว่า little little petite petite tiny นะคะจำให้ดีนะคะจำให้ดีนะคะอันต่อมานะคะ sentence number two นะคะ sentence ประโยคที่สองนะคะ Do you want some help? Do you want some help นะคะ ก็คือคุณต้องการความช่วยเหลือไหมถ้าเวลาที่เราเห็นใครนะคะ ใครก็ตามเนี่ย เราก็สามารถถามเขาได้เลย Do you want some help นะคะ ถ้าเขายกของสิ่งหนักๆมานะคะ หรือของหนักๆมาเนี่ย ยกไม่ไหวแล้ว จะเป็นลมแล้วนะคะ นักเรียนก็เสนอตัวเลย Do you want some help? คุณต้องการความช่วยเหลือไหมนะคะ ถ้าเป็นเรานะคะ เราเป็นคนตอบนะคะ เราก็ตอบได้สองแบบ Yes, I do. No, I don't นะคะ ประโยคถามดูเราก็ตอบ Yes, I do. No, I don't นะคะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนใช่กับไม่ใช่นั่นเอง นอกจากคำว่า do you want some help นะคะ เราก็ยังสามารถพูดเป็นแบบอื่นได้นะคะพูดเป็นแบบประโยคอื่นได้เรามาดูนี้เลย Do you need some help? Do you need some help นะคะ คุณต้องการความช่วยเหลือไหมเหมือนเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ เปลี่ยนจาก want เป็น need นะคะ อันต่อมานะคะเป็น Can I help you? Can I help you นะคะ มันจะเหมือนกับ May I help you? May I help you นะคะ ฉันช่วยคุณได้ไหมเห็นไหมคะ ประโยคมีหลายประโยคนะคะ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีต่อมานะคะ เราก็ยังสามารถพูดได้เลยว่า Can I be of any assistance to you? Can I be of any assistance to you? นะคะ assistance เนี่ยแปลว่าความช่วยเหลือนะคะ ประโยคนี้เนี่ย what does it mean? จึงแปลว่า ฉันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างไหม ฉันจะช่วยอะไรเธอได้บ้างไหมนะคะ นอกจากประโยคนี้แล้วก็ยังมีอีกอันนึงนะคะ I do be grace sorry I do be glad to help you. I do be glad to help you นะคะ ตรงคำว่า glad เนี่ย มันยังสามารถแปลว่า ยินดีนะคะ ยินดีนะคะประโยคนี้เราก็จะออกแปลว่า ฉันจะดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือเธอ หรือฉันจะยินดีมากที่ได้ช่วยเหลือเธอเช่นเดียวกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ตามทันไหมคะ ประโยคไม่ยากนะคะ สามารถพูดตามได้ตลอดนะคะ นักเรียน เรามาดู practice นะคะ practice คือฝึกนะคะ เรามาฝึกกันนะคะ Look at the picture นะคะ ดูจากรูปภาพแล้วเขาน่าจะถือของหนักใช่ไหมเอ่ย แล้วเราจะสามารถพูดประโยคว่าได้อย่างไรบ้างคะ ไหนมีใครพูดได้บ้างเอ่ย ไหนลองพูดให้ครูอ้อมฟังหน่อยสิคะ สามารถพูดได้หลายแบบเลยนะคะ ไหนติ๊กต็อก Excellent นะคะ เราสามารถพูดได้เลยนะคะ He looks heavy. He looks heavy นะคะ นอกจากคำว่า heavy แล้วยังมีคำว่าอะไรเอ่ย He looks stout. He looks plump. He looks big นะคะ หรือ he looks chubby ก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ Look at the picture. เห็นอะไรไม่เอ่ย เห็นอะไรไม่เอ่ยเขาถือของน่าจะเป็นยังไงเอ่ยน่าจะเป็นของที่เบานะคะ แล้วเราจะสามารถพูดว่าได้อย่างไร ไหนลองพูดสิคะ ความยกมาเป็น He looks small. He looks small. He looks little. He looks tiny. Ah, really good. Excellent. Good boy, good girl. Next. Look at the picture. ดูจากรูปภาพแล้ว เขาน่าจะถือสัมภาระเป็นยังไงเอ่ย น่าจะพอไหวนะคะ เพราะว่าสีหน้าและอาการของเขายังยิ้มได้อยู่นะคะ แสดงว่าของที่เขาถือ น่าจะเบาอยู่นะคะ แล้วเราจะสามารถพูดว่าอย่างไร She looks small. She looks lightweight นะคะ และถ้าคนนี้เขาชื่อเอมมาล่ะคะ เอมมาเนี่ยจะพูดว่าอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก Emma looks lightweight. Emma looks soft. Emma looks gentle หรือ Emma looks small ก็ได้นะคะ หรือ Emma looks little ก็ได้นะคะนักเรียนนะคะ Very good นะคะ Clap your hand. เรามาดูอันต่อมานะคะ Next, look at the picture. What it is? คืออะไรเอ่ยผู้ชายใช่ไหมคะ ผู้ชายเขายกของอะไรเอ่ย ยกเป็นไม้นะคะ แล้วดูจากท่าทางแล้วเป็นไงเอ่ยน่าจะไปเป็นไม้เบานะคะ เพราะว่ายกมือข้างเดียวเขายังยกได้เลยนะคะ แล้วเราจะพูดประโยคว่าอย่างไรเอ่ย He looks soft. He looks gentle. He looks lightweight. He looks small. He looks little นะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่พูดตามนะคะหรือที่สามารถทำตามคำสั่งของออมได้ ก็ very good ไปเลยนะคะ Clap your hand นะคะตบมือให้กับตัวเองนะคะ วันนี้นักเรียนนะคะ good boy, good girl นะคะ very good นะคะ เรานะคะ Time's up นะคะ See you next time. วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกัน EP ถัดไปนะคะนักเรียน bye bye.